สวัสดีครับ พบกับช่างโอ๋ซ่อมคอมนะครับผม มีเพื่อนสมาชิกส่งบอร์ดมาให้ซ่อมนะครับ เป็น โน้ตบุ๊ก ยี่ห้อ HP นะครับ HP สิบห้า นะครับผม พาร์ทบอร์ด แอล เอ ขีด เอ เก้าเก้าสอง พี นะครับ อาการแจ้งมาว่าเปิดไม่ติดนะครับ ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ อ่านี่จ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับ กระแส standby เด้งไปเด้งมาครับ เหมือนมีโหลดนะครับ กด on ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวมาลองแกะบอร์ดดูกันก่อนนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่าตอนนี้แกะบอร์ดออกมาแล้วนะครับ บอร์ดเหมือนจะมีคราบน้ำนะครับ เหมือนจะมีคราบน้ำน่าจะโดนน้ำมานะครับ น่าจะโดนน้ำมา แล้วก็ผมลองวัดดูแล้วเนี่ย ชุดลายสิบเก้าเนี่ย โอห์มต่ำนะครับ น่าจะมีการช็อตที่ลายสิบเก้าด้วยนะครับ นี่ครับ C พวก C สิบเก้า เราจิ้มดูเห็นไหมครับ โอห์มต่ำมากครับ หนึ่งโอห์มเลยนะครับ ก็เราต้องหาตัวเสียในภาคลายสิบเก้าก่อนนะครับ แล้วมาดู ว่าหลังจากแก้ลายสิบเก้าปั๊บเนี่ยจะ on ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมต้อง แก้ไขลายสิบเก้าก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ผมได้แก้ไข ภาคจ่ายไฟลายสิบเก้าแล้วนะครับ ที่โอห์มต่ำนะครับ ก็ไปเจอ C C leak อยู่นะครับ นี้ได้แก้ไขแล้วครับ จะมาลอง on กันดูนะครับ อ่ากระแสโอเคแล้วนะครับ ไม่ไม่สวิงแล้ว น่าจะ on ได้นะครับอลอง on ดูนะครับ อ่ากินกระแสแล้วครับ โอ้ขึ้นภาพแล้วนะครับ น่าจะปิดงานนะครับ HP15 ตัวนี้ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็ มีช็อตลายสิบเก้าอยู่นะครับ บอร์ดโดนน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าแล้วก็ น่าจะส่งงานได้นะครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ